กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ คิดถึงกันไหม ถ้าคิดถึงเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe เลย เพราะว่าตอนนี้คุณอยู่ในช่วง หลักสูตรวันเพ็ญ หลักสูตรวันเพ็ญ ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิค ห้า เทคนิคนะครับในการใช้ปากกาในการวาดรูปหรือว่าหลักสูตรวันเพ็ญของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าการใช้ปากกาเนี่ยมันมีเทคนิคอย่างไรบ้าง ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคให้นำไปปรับใช้กันนะครับผม โดยผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าเทคนิคที่ผมจะบอกในวันนี้คือเป็นเทคนิคที่ผมได้ใช้จริง และเป็นความคิดส่วนตัวของผมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นงดดราม่านะครับดราม่าไม่เอานะครับไม่เอานะครับดราม่าเอาแต่มามานะครับไปรับไปอิสนาวเลยไม่ได้ไอ้สัสโทษทีนะฮะคำหยาบมีนิดเดียวนะฮะโอเคนะครับเป็นเริ่มกันที่เทคนิคที่หนึ่งกันเลย เทคนิคที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเรียงเส้นครับ การเรียงเส้นก็จะเป็นธรรมดาครับ เป็นการเรียงเส้นให้มันขนานกันนะครับ แบบนี้ คือเราจะเว้นระยะห่างเนี่ยให้มันเท่าๆกัน แล้วเราก็จะขีดมา นี่คือการเรียงเส้นธรรมดา ซึ่งมันจะเป็นเบสิก ซึ่งบางคนไม่รู้ไง บางคนจะทำแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ขนานกัน เราจะทำเราจะต้องทำให้มันขนานกันแบบนี้ นี่คือเบสิก หรือว่าเทคนิคข้อแรก โอเค ไปต่อที่ข้อที่สองกันเลย เทคนิคขั้นต่อไปนะครับ ก็คือเทคนิคขั้นที่สองก็คือการแทรกเส้นครับ หลังจากที่เราทำการเรียงเส้นเสร็จแล้ว เราต้องมาทำการแทรกเส้น โดยจะแทรกไประหว่างกลางนะครับ ระหว่างกลางของเส้น แต่ว่าความยาวเนี่ยอาจจะไม่เท่า มันจะไม่ยาวเท่าเส้นแรกก็คือแค่ครึ่งเดียว หรือว่าอาจจะสั้นกว่าแบบนี้ปุ๊บ แบบนี้แบบนี้ ซึ่งในการทำแบบนี้เอาไว้ใช้ตอนที่เราทำเงาวัตถุครับ สมมติเป็นทรงกระบอกแบบนี้ อ่ะ แบบนี้ก็ได้ แล้วแสงมันเข้ามาทางนี้ เราต้องการให้ทางนี้มันเข้มเนี่ย เราก็ทำการสานเส้นไปแบบนี้ ดูนะ แบบนี้เสร็จ อันนี้คือการเรียงเส้น อ่า เรียงเส้น แล้วเราก็แทรกเส้นเข้าไป คือแทรกเส้นไม่ให้ไม่ให้ซ้ำ ไม่ให้ไปทับเส้นเก่านะฮะ เห็นไหม ก็จะ เอ่อ ซ้อนเส้น เอ้ย ก็จะแทรกเส้นไปในเส้นอะไรของแม่ โดยเทคนิคขั้นที่สองนะครับ สามารถนำไปใช้กับเทคนิคขั้นแรกได้ก็คือสมมติ อ่ะ ผมทำทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วมีแสงเข้าทางนี้ อยากให้ฝั่งเนี้ยนะมันเข้ม เราก็ทำการเรียงเส้นในขั้นตอนแรกก่อนเลย ในเทคนิคแรกอะเทคนิคแรกคือการเรียงเส้นให้มันขนานกัน อ่ะ เราก็เรียงไปแบบนี้เสร็จใช่ไหม แล้วจากนั้นเราก็ทำการแทรกเส้นโดยใช้เทคนิคขั้นที่สองอ่ะ เราก็แทรกเส้นไป แต่เราจะใช้เส้นที่มันสั้นกว่านะครับ เส้นการเรียงเส้นเนี่ยเราใช้เส้นยาวๆให้ทำให้มันขนานกันขึ้นไปใช่ไหม แบบนี้ปุ๊บ อ่ะ แล้วเราก็มาทำการแทรกเส้น ในขั้นตอนที่สองแบบนี้ อ่ะ ฝั่งด้านนี้มันก็จะเข้มแล้ว เห็นไหม แต่เราจะไม่ให้มันทับเส้นเก่ามากนะครับ นึกออกไหม แบบเนี้ย แล้วเราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไป ในส่วนของตรงนั้นอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวค่อยไปศึกษาในคลิปอื่นเอา คลิปนี้ก็คือ อ่ะ เทคนิคขั้นที่สองเนี่ย ก็คือเป็นการแทรกเส้นทำให้วัตถุมันเข้มขึ้นได้ ไปต่อที่เทคนิคขั้นที่สามกันเลย เทคนิคขั้นที่สามนะครับ จะเป็นการสานเส้น หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วแหละ การสานเส้น แต่ว่าเขาไม่บอกไงว่าการสานเส้นแม่งคืออะไรวะ อ่า อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะฮะ โอเค การสานเส้นคืออะไร วันนี้ผมจะมาบอกครับ ขั้นแรกเลย เราต้องใช้เทคนิคขั้นที่หนึ่งก็คือการสาน เอ้ย การเรียงเส้น เรียงเส้นแบบนี้เสร็จปุ๊บ จากนั้นเนี่ย เมื่อกี้เราทำเส้นเฉียงแบบนี้ใช่ไหม เราจะต้องสานเส้นโดยการทำให้เส้นมันขัดกันครับ แต่ไม่ได้ขัดแบบกากบาทแบบนี้เลยนะ คือปุ๊บ แล้วเราก็จะสานเส้นโดยการขัดแค่นี้ อ่า ให้มันไม่ไปแทะ ให้มันไม่ไปแนวทางเดียวกันแค่นั้นเอง ก็จะเป็นประมาณเนี้ย สมมติ อ่ะ เรียงเส้นก่อน เรียงเส้นเสร็จปุ๊บสานเส้น นึกออกไหม อ่ะ พอนี้เราเรียงเส้นเสร็จ เราก็สานเส้น เมื่อกี้เราทำแบบนี้ อ่ะ เราก็จะเอาขึ้นไปแบบนี้นิดนึง เราก็จะขึ้นไป อ่ะ อ่า เนี่ย คือการสานเส้น พอเราสานเส้นเสร็จเนี่ย มันจะยังไม่ค่อยมี เอ่อ มิติมาก เราก็ทำการแทรกเส้น โดยใช้การสานเส้นไปด้วย การแทรกเส้นก็คือการที่เราแทรกเส้นไปไม่ทับเส้นเก่า แต่ว่าเราจะใช้วิถีเนี่ย ไม่ให้มันเป็นวิถีเฉียงแบบนี้ ให้มันเป็นวิถีการสานเส้นนึกออกไหม แทรกเส้นโดย โดยที่ให้มาสานเส้น เนี่ยแบบเนี้ย อ่ะ สมมติผมจะเอาด้านนี้เข้มแล้วกันนะ ด้านนี้จะเข้ม อ่ะ ผมก็สานเส้นไป โดยแทรกเส้นเข้าไป แบบนี้ อ่า แบบนี้ นึกออกไหมล่ะ สมมติ สมมติเป็นเส้น อ่า เส้นตรงๆลงมาแบบนี้ เราก็จะสานเส้นโดยการใช้เส้นเฉียงนิดนึง แบบนี้ เนี่ยคือการสานเส้น แต่เราจะสานเส้นไม่ให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ สานเส้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมคืออะไร คือการแบบนี้ไง อันนี้ไม่เรียกสานเส้น อันนี้คือสานปลาตะเพียนละ <laughs> การสานเส้นก็คือ การที่เราทำองศาให้มันผิดไปจากเดิมนิดเดียว ไม่มาก ประมาณนี้ หรือว่าเราจะทำการ เอ่อ อันนี้ผมเพิ่มเติมความรู้ไปเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ดูจะได้ความรู้ อ่ะ สมมติเราเป็นแบบนี้ เราเรียงเส้นแบบนี้เสร็จ เราอยากให้ฝั่งนี้เนี่ยมันเข้ม เราก็ทำการสานเส้น แต่สานเส้นไม่ให้เส้นมันยาวไง ให้เส้นมันอยู่แค่นั้น อ่า แล้วเราก็ทำการแทรกเส้นอีก โดยเทคนิคขั้นที่สองก็คือเนี่ย แทรกไปในเส้นบางๆพวกเนี้ย ตาม ตามช่องว่างแบบเนี้ย เห็นไหม โอเค ต่อไปเทคนิคขั้นที่สี่ โอเคนะครับ เทคนิคขั้นที่สี่เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าน้อยคนนะฮะที่จะรู้ผมคิดว่านะ น้อยคนจริงๆ ก็คือว่าก่อนอื่นเนี่ยทำปากกาให้สะอาดก่อนเลย ควรจะมีทิชชู่นะฮะ แต่ผมเป็นคนมักง่าย ผมบอกเลย <laughs> ผมคนขี้เกียจฮะ โอเค ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เส้นในการที่จะแบบว่าใช้เส้นในการเอ่อทำงานต่างๆใช่ไหมฮะ และใช้การสานเส้นเอาในรูปแบบของพวกนี้ในการสานเส้นเอา แต่อันเนี้ยเราจะใช้สะเก็ดหมึกครับ เทคนิคขั้นที่สี่คือการใช้สะเก็ดหมึกนะครับผม สะเก็ดหมึกคืออะไรก็คือการที่เราทำปากกาให้มันเฉียงๆแบบนี้ จากนั้นเราก็เนี่ยดูนะดูนะ มันจะไม่ค่อยเป็นเส้นนะ มันจะเป็นเอ่อจะพูดไงอ่ะ มันเป็นเหมือนสะเก็ดหมึกที่ติดอยู่ขอบขอบปากกาเนี่ยนะ มันมันจะไม่เชิงเส้นปุ๊บพอทับขั้นที่สองเนี่ยมันจะเริ่มเป็นเนื้อละ ซึ่งสำคัญมากในการทำเนื้อคนหรือว่าเอ่อพื้นผิวที่มันเรียบต่างๆเนี่ย แบบนี้จะดีกว่า ผมพูดได้เลยว่าไม่มีใครทำเส้นได้เนียนเท่ากับการใช้สะเก็ดหมึกอีกแล้ว เพราะผมค้นหามาทุกวิธีที่จะทำให้มันเนียนแล้ว ยกเว้นแต่จะใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ในของจริงเนี่ยมันเนียนมาก มันเนียน ถ้าโดยปกติเทียบกับแบบปกติปะล่ะ ใช้เส้นอะดูดิว่ามันจะใช้เส้นได้เท่ากันไหมอะ สมมติใช้เส้นใช่ไหม ยังไงมันก็คือมันไม่ได้ว่ะ แบบนี้คือดีสุด ก็ใช้สมาธิในการเกลี่ยเนี่ยควรมีทิชชู่ เพราะว่ามันจะมีขี้ปากกาอยู่ที่มันสะสม อ่ะ อันนี้เป็นคลิปสอนผมจะไม่รีบ ไม่ผมก็เลยรีบนิดนึง ถ้าทำจริงๆอ่ะเนียนกว่านี้มาก สุดยอดเลยแหละ เจ๋งเป้งกระเด้งเก้อเลย <laughs> ภาษาอะไร กลับมาครั้งนี้ภาษาอะไรเต็มหมดพี่ชาญ โอเค ไปต่อเทคนิคขั้นสุดท้ายกันเลย โอเคนะครับ เทคนิคขั้นสุดท้ายเป็นการต่อเส้นครับ การต่อเส้นคืออะไร คือการที่เราใช้เส้นบางๆในการต่อ คล้ายๆกับการใช้สะเก็ดหมึกเมื่อกี้นะฮะ แต่อันนี้ใช้สมาธิมากๆ ผมบอกเลย สมาธิมากๆเลยนะ ก็คือเนี่ยค่อยๆนะ จะทำ เราจะทำเส้นแบบนี้คือ เนี่ยให้มันติดแค่หมึกแค่นี้ ซึ่งอาจจะติดบ้างหรือไม่ติดบ้างก็ได้ แค่นี้ เอาแค่นี้เลย จริงๆ เราก็จะมาปุ๊บ แล้วเราก็ทำให้มันติดกันทั้งหมด ซึ่งมัน เอ่อ ค่อนข้างละเอียดนะครับ มันจะเป็นการสานเส้นโดยใช้เส้นที่เบาที่สุด แล้วก็ติดกันมากที่สุด ซึ่งใช้เวลาพอสมควร แต่ผลงานที่ได้ออกมาเนี่ย ผมว่าคุ้มนะ มัน มันเนียนนะ ผมบอกเลย ฮัลโหล จิ้งจก แหม ทักอะไรตอนนี้ล่ะ ดึกแล้วล่ะ ประมาณนี้นะฮะ เราจะทำการ คือทำให้มันเบาที่สุด เบา เบา เพราะปากกาเนี่ย เราคุมน้ำหนักโดยการกด ถ้าเกิดเราหนักไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถแก้ไขได้นะฮะ มันไม่ใช่ เอ่อ อย่างลบ เอ้ย มันไม่ใช่ดินสอนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ผมโฟกัสแป๊บ โอเค ประมาณเนี้ย มันจะ มันจะเบากว่านี้นะ เนี่ย นี่คือการต่อเส้น ซึ่งแตกต่างจากการเรียงเส้น การเรียงเส้นคือการใช้เส้นที่ห่างมากๆ แต่การต่อเส้นเนี่ยใช้เส้นที่ถี่มากๆ แต่การใช้สะเก็ดเงินเนี่ยคือการ เอ้ย สะเก็ดเงินวะ การใช้สะเก็ดหมึกเนี่ยเป็นเทคนิคที่ผมคิดว่า เออ น้อยคนที่จะรู้นะ อ่า เอาจริงๆเลยป่ะล่ะ เนี่ย สะเก็ดหมึกมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าแบบจริงๆที่ผมจะทำให้ดูเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่า เฮ้ย สอนไม่ได้เรื่องอะไรประมาณนี้ ดูให้ดีๆ มีใครทำอย่างนี้ได้บ้างอะ น้อยนะ ถ้าเกิดตรงนี้ผมไม่พลาด เพราะว่าที่จริงที่ต้องเช็ดออกก่อน เห็นไหม ใครทำแบบนี้ได้บ้างอะ โฟกซูมเข้าไปอีกอะ เนี่ย ใครทำแบบนี้ได้อะ ถ้าไม่ใช้สะเก็ดหมึกอะ เอาจริง โอเค ก็ครบแล้วเนาะ ห้าเทคนิค
ก็การนำไปใช้จริงนะฮะ ก็ดูจากรูปนี้ รูปนี้ก็นี่ใช้การเรียงเส้น เรียงเส้น แทรกเส้น สานเส้น ต่อเส้นเนี่ยฮะ ภาพเนี้ยใช้หมดเกือบทุกเทคนิค ยกเว้นสะเก็ดหมึกฮะ เพราะว่ามันผมไม่ได้ทำงานละเอียดไงงานเนี้ย ใช้งานหยาบนิดนึง คืองานฟรีสไตล์ freehand อ่ะ อ่า ตรงนี้ก็มีการแทรกเส้นเห็นไหม ทีแรกเราเรียงเส้นเสร็จปุ๊บเราก็แทรกเส้นเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการต่อเส้นใช้เส้นที่ละเอียดนิดนึงต่อกันบางๆเบาๆ แต่ว่าซ้อนทับกันหลายทีไงมันก็เลยเข้ม ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นการแทรกเส้นนะ แต่แทรกเส้นโดยใช้ความยาวเท่ากัน เรียงเส้นเสร็จปุ๊บแล้วก็แทรกเส้นต่ออะไรแบบนี้ เห็นไหมง่ายๆ แต่ส่วนของตรงนี้ในส่วนของตรงนี้ไม่ใช่การแทรกเส้น เอ้ยไม่ใช่การสานเส้นนะ มันเป็นการแค่เล่นรอยยับของเสื้อผ้านิดหน่อย ตรงนี้นี่ถึงจะเป็นการสานเส้นที่แท้จริง เนี่ยสานเส้น โอเค ก็อย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตจริงกันนะฮะ พูดไม่ค่อยชัดเลยโถ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ กรุณากด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ในทุกสัปดาห์ และถ้าหากใจชอบชอบใจ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าอยากให้สอนหรือวาดอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลย สำหรับวันนี้ลาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งไซโยนาระครับ